สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมาทำจะมาพาทำนะคะ เค้กบราวนี่คุกกี้เนาะเพราะข้างหน้ามันกรอบมาก ก็น่าจะเป็นคุกกี้แล้วแหละ <laughs> แต่ทำแต่ถ้าอบน้อยกว่านี้ มันก็จะเป็นเค้กบราวนี่นะคะ แต่อันนี้อยากได้กรอบๆหน้ากรอบๆแล้วก็แครกเกอร์บราวนี่จ้า นี่เราก็ได้ เอ่อแครกเกอร์บราวนี่เห็นไหมคะ นี่แซะแซะยังไงก็ <laughs> คือไม่รู้จะต้องแซะตอนไหนเนาะแม่แซะตอนแข็งอ่ะดูสิมันก็เลยแบบ แตกเป็นชิ้นๆเรากินเองไม่เป็นไรเนาะแต่รับประกันความกรอบแน่นอนค่ะเดี๋ยวดูจะกัดให้ฟังนะคะ มา ไม่รู้จะได้ยินไหมอืม อืมแล้วอันนี้ก็เป็นเค้กบราวนี่คุกกี้เพราะข้างบนมันจะเป็นแบบกรอบๆนะคะไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยนะคะอันนี้สูตรของแม่นะ ไม่ใช่สูตรของคนอื่นก็คือโมโซตัวเหลงนะคะแต่ว่าออกมาแล้วมันอร่อยก็ลองไปทำกันดูนะคะ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสองฟองนะคะ น้ำตาลทรายแปดสิบกรัมนะคะ แล้วก็ตีให้ น้ำตาล กับไข่ เข้าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถึงขั้นว่าละลายหมดอะค่ะแต่ให้มันขึ้นขึ้นนวลนวลสี สีเหลืองนวลนะคะมาดูกันนะคะ แม่ก็อธิบายไม่ถูกเนาะก็คือตีไวๆ ต้องมือจับไปนะคะ ตีให้มันไวๆนะคะให้มันแบบขึ้นแบบสีเหลืองนวลนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะเอาน้ำมันพืชนะคะไปเข้าในไมโครเวฟนะคะให้มันร้อนหนึ่งนาทีนะคะแล้วก็เอาผงโกโก้ใส่นะคะ นี้เรามีผู้ช่วยมาช่วยทำด้วยนะคะ <laughs> เป็นผงโกโก้ three in one นะคะพอดี ที่บ้านแม่มีเป็นผงโกโก้ three in one แบบชงนะคะ โกโก้แบบนั้นหมดแล้วโกโก้เพียวหมดแล้วนะคะ ก็จะใช้โกโก้ three in one โดยการ กรองเอาน้ำตาลออกนะคะเราจะใช้แค่สี่สิบห้ากรัมนะคะ ก็ กรองน้ำตาลออก ก็คือกรองไปก่อนเราค่อยไปชั่ง ว่ามันได้สี่สิบห้ากรัมไหม <laughs> ผู้ช่วยมีความเมื่อย ผู้ช่วยเริ่มเมื่อย <laughs> สู้ๆไปพักไหมล่ะเดี๋ยวแม่ทำเอง
ไม่เป็นไร
<laughs> อยากทำ
ช่วย
อยากทำ อะไรนะ
เห็นแม่เหนื่อยครับ
โอ้โหเก่งดีงามพระรามแปด <laughs> โอเคแม่ชั่งนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามา กรองน้ำตาลออกก่อนนะคะ
โอ้โห
กรองเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็น่าจะได้ผงโกโก้กับ อะไรอะเหมือนประมาณว่า ผงนมผงคอฟฟี่เมทอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมีน้ำตาลมานิดหน่อยนะคะสูตรก็จะเพี้ยนๆไปเนาะแต่ว่าที่บ้านกินแล้วเอ้ย confirm ว่าอร่อยก็เลยอ่ะมาทำเลยละกันเนาะมันก็ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไรนะคะจะเป็นเค้กเค้กบราวนี่ <laughs> คุกกี้หรือว่าเป็นคุกกี้บราวนี่อะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันอร่อยหนึบๆดีเนาะ
โอ้โหแม่
อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่ในน้ำมัน เราไปเวฟน้ำมันกันก่อนดีกว่า อันนี้น้ำมันเราก็เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ ให้มันร้อนนะคะ คือหรือจะตั้งเตาก็ได้เนาะ แต่มันมันแค่ห้าสิบกรัมอ่ะ มันมันน้อยเราก็ขี้เกียจเปิดเตาเนาะ อ่ะหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ที่เราร่อนเมื่อกี้นะคะ ก็มาใส่ ใส่ตอนร้อนๆนี่แหละ นะ แล้วก็คน
แล้วก็นี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวนี้ใส่ทีหลัง แล้วก็คนให้มัน ให้ให้โกโก้มันละลายนะคะ แต่ถ้าเผื่อเป็นโกโก้ธรรมดาน่ะ
ว้าว
มันจะแบบขึ้นเงาได้แบบว่าดีมากเนาะ แต่ไอไอโกโก้ three in one เนี้ยมันอาจจะแบบ มันมันความเงามันมันไม่ได้เนาะ ขนมเขาเรียกอะไรอะขนมเรามันจะไม่เงาสู้กับโกโก้ไอเพียวๆธรรมดานะคะ โกโก้เปล่าๆ อันนี้มันเป็นแบบ three in one นะเนาะ ก็ต้องเข้าใจมีน้ำตาลมามั่ง ผงคอฟฟี่เมทผงนมอะไรมาบ้างเนาะ อ่ะแต่มันก็ ก็สูตรก็จะเพี้ยนๆไปแต่มันก็ใช้ได้อะ คือกินออกมาแล้วอร่อยอ่ะ อันนี้คืออาจจะทำขายไม่ได้แต่ว่าทำกิน กินกับกาแฟเนาะตอนเช้า อร่อยดี แล้วลูกก็กินเพลินๆเนาะ อันนี้ทำออกมาได้สองเมนูนะคะ เป็นแครกเกอร์บราวนี่กับ คุกกี้บราวเอ้ยเค้กคุกกี้บราวนี่ไม่รู้ฉบับของแม่ของแม่นานะคะ ไม่ต้องมาดราม่าว่าโอ๊ยไม่ใช่ทำแบบนี้อะไรไม่เอาเนาะ อันนี้เป็นแบบสูตรของแม่ลองทำดูมันก็อร่อยดี ก็คนๆให้มัน เห็นไหมมันก็จะแบบขึ้นเงา มันก็จะขึ้นเงาได้แค่นี้นะคะ แต่ถ้าเป็นโกโก้แบบ แบบธรรมดา มันจะแบบ เงาสวยมากจนแบบช็อกโกแลตเงาเลยอะ อันนี้เราก็ปล่อยไปเนาะ เราก็ไปคน <laughs> คุณลูกแบบเมื่อยแล้วอะมีความเมื่อย <laughs> คนอ่ะโอเค เดี๋ยวแม่คนต่อเนาะ มามามาอ่ะ จะใส่ส่วนผสมต่อไปนะจ๊ะ โอเค มาเดี๋ยวแม่คนเร็วๆนะคะ อย่าไกล อ่ะเราก็จะคนไวๆนะคะ
โว้
คุณลูกคนช้า ให้น้ำตาลทรายมันละลายเนาะ น้ำตาลทรายแม่พูดผิดไปนะคะ มันจริงๆมัน อะไรนะ ตอนแรกชั่งแปดสิบใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ แล้วก็แม่เพิ่มอีกอีกห้าสิบใช่ป่ะ น้ำตาลทรายมันร้อยสามสิบนะคะ ความจริงตอนสูตรแรกอะแม่ทำสองสองร้อยกรัมใช่ไหม
มันคม
มันหวานมากไปไง แต่ถามว่ากินกับกาแฟแบบขมๆก็กำลังอร่อย แต่ว่าถ้ากินเปล่าๆมันจะหวานมากไป ก็เลยเอาแค่เอ่อร้อยสามสิบพอ
แต่
ร้อยสามสิบกรัม
แต่แต่นี้แม่คนให้นะครับ ผมคนนี่จะแบบ
แม่คน
จะ เป็นลมเหมือนโดนยิงครับ
โอเค คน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 เห็นไหม
โอ้
ใครมีเครื่องตีก็เครื่องตีก็ได้เนาะ ก็คือเนี่ย น้ำตาลทรายก็ อ่ะ น้ำตาลทรายก็เริ่มแบบ ไม่มีก็แก๊กก็แก๊กให้ได้ยินแล้วนะ อ่ะ แค่น้ำตาลทรายมันละลายนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเนาะ เราก็เอาผงโกโก้เนี่ย ไอโกโก้ที่เราละลายเนี่ย เนี่ยที่มันกำลังอุ่นๆ เนี่ย อย่างเงี้ยแหละ ใส่ไปเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใส่ โอเค
ว้าว
ใส่ไปเลยนะจ๊ะ
ว้าวแม่คนเอา
อืม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆลูก ใจเย็นๆนะ
คนทั้งโกโก้เลย
กดถ่ายแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ่ายแล้ว
อืม ใส่ไปเลยใส่
ว้าว
อืม
ดูน่ากินเลย
อืม อืม
อดใจไม่ไหวแล้ว
กินขึ้นมาเลยอดใจไม่ไหว <laughs> มันได้ทั้งสองเมนูเป็นแครกเกอร์ กับคุกกี้บราวนี่เนาะแต่คุกกี้บราวนี่แม่ต้องทำเป็นแบบ ออกแนวอยู่ในพิมพ์เค้กเลยนะคะ เพราะว่าโกโก้เรามันมันไม่ใช่โกโก้ไอ้นี่ไง ความ
ขอพิงหน่อยแป๊บนึง
ความหนึบความหนึบมันก็เลยไม่ได้ใช่ไหม
แขนจะเหนื่อยแล้ว
<laughs>
แค่ยกมือถือก็เหนื่อยแล้ว
โอเคครับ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 เดี๋ยวแม่รีบเลยใช่ไหม อ่า
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ
เนี่ยแล้วก็ คนเร็วๆนะคะ
ว้าว
คนให้มันเข้ากัน อ่ามันก็จะเริ่มหนึบแล้วเห็นไหม
ได้ ว้าว
อื
เฮ้ยมันรวมกันหมดเลย
ม ใช่มันรวมกันเลยเห็นไหมมันเริ่มหนึบแล้ว อ่ะ แล้วก็
อยากคนอ่ะหรือว่ามันเหนียวหรือว่ามันแข็ง
<laughs> อ่าแล้วก็นี้ตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่กลิ่นเนาะ กลิ่นใส่กลิ่นวานิลา จะใส่จะใส่ ก่อนนี้ก็ได้นะคะ ใส่กลิ่นวานิลาแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาอ่ะแบบนึง อ่าเกลือเกลือครึ่งช้อนชานะคะ
ถ้าหนูพูดคือถือว่าปวดแล้ว
<laughs> แล้วก็ กลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลาประมาณครึ่งฝาก็พอ หรือจะฝานึงก็แล้วแต่เนาะชอบแบบไหนก็
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร มันเนี่ยมันขับรถเอง
อ่า ประมาณครึ่งฝานะ
ว้าว
หรือจะหนึ่งฝาก็ได้ชอบแบบ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกลิ่นวานิลาครับ
วาลิลา
วานิ
วานิลา
วะอืมนี่ไงวานิวานิลาเห็นไหมเห็นไหม อืมโอเคอ่ะ ก็
แม่ทำอย่างนี้ด้วย
ครับผม <laughs> อ่ะคนเห็นไหมมันก็จะเริ่มเหนียวแล้วใช่ไหมครับ
เอา ครับ
อืม แม่ใส่แม่ใส่ครบแล้วใช่ไหมแม่ไม่ลืมอะไรใช่ไหม
โอ้เอาวะเอาวะเอาวะเอา ใช่ครับ
โอเคแล้วอ่ะ แล้วก็ แป้งนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งอเนกประสงค์ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ตาว่าวแปดสิบกรัม แล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชานะคะ
โอเค
จริงๆใส่ครึ่งช้อนชาก็ได้ แต่ถ้าอยากให้มันฟูมากก็หนึ่งช้อนชาเนาะ อ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆทยอยใส่แล้วก็
แม่ซูมหรือเปล่าเนี่ย
ตะล่อมนะคะตะล่อม ตะล่อมแบบนี้ อย่าคนไว เพราะไม่งั้นมันไอ้นี่ เดี๋ยวอะไร เดี๋ยวมันฝ่อเหรอ ไม่ได้ไม่ถูกหรอก ใช้คำอาจจะใช้คำผิดหน่อยเนาะ แต่เนี่ยทำตามแบบเนี้ย มันก็จะเป็นแบบนั้น <laughs> มันก็จะเป็นสูตรของแม่ อ่ะ โอเค นะตะล่อม ตะล่อม เห็นไหม อ่ะ ค่อยใส่
ว้าว
อันนี้ อันนี้แม่แม่ร่อนแล้วนะคะ ร่อนแล้วหนึ่งครั้ง แม่มันก็จะเริ่มหนึบขึ้น
โอ้โห อุ้ย มันจะซูมอะไรขนาดนั้น
แป้งแป้งเราใช้แปดสิบกรัม แต่ถ้าเผื่อ เอ่อ ดูรู้สึกว่ามัน มัน มันใส่ไปก็ใส่ไปอีกสัก เพิ่มอีกสักช้อนหนึ่ง อันนี้แม่แม่ทำแล้วแม่เพิ่มไปเลยทีเดียวอีกช้อนหนึ่งเป็นเก้าสิบ
แม่ เมื่อกี้หนูซูมซูมซูมไปเรื่อยๆจะได้เห็นหนูซูมไปสามรอบแล้ว
เป็นเก้าสิบกรัมไป ครับผม
ซูมเจ็ดร้อยแหละ เจ็ด
โอเคอ่ะ เหนื่อยร้อนใช่ไหม
ร้อน มีพัดลมไหมเนาะ
พัดลมไม่นอกอ้าวแม่ลืม warm เตาซะงั้นน่ะแม่ลืม warm เตาอบแล้ว หมด
อ้าว เต็มเต็ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป warm เตาเนาะระหว่าง warm เตาเราก็ทำไอ้นี้ แม่ต้องทำโดนัททอดหนูอย่าแกว่งครับโอเค เดี๋ยวแม่จะไปตัดต่อเหนื่อย อ่าระหว่างระหว่าง warm เตาเราก็ไปทำผสมแป้งโดนัท ทอดอีกเนาะ อันนี้ก่อน อ่าเห็นไหมคนให้มันเข้ากัน เนี่ย ตะล่อมค่อยๆตะล่อมไป จนกว่ามันจะ เห็นไหมมันก็จะเข้ากัน โอเคแล้วเข้ากันเรียบร้อยแล้วอ่ะระหว่างนี้เห็นไหมมันก็จะหนืดเห็นไหมคะ อ่าระหว่างนี้แม่ไป warm เตาก่อน
วอร์มเตา
สิบนาทีนะคะ
วอร์มคืออะไรวอร์มเตา
warm เตาก็คือทำเตาให้ร้อนไงครับทำเตาให้ร้อนเตรียมจะอบ
เฮ้ยวอร์มเตา เพิ่งเคยรู้จักคำนี้ตั้งแต่แรกเลย
เอ่อ ร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะไฟบนล่าง เดี๋ยวแม่ warm เตาก่อนเนาะ เอ่ออบแค่ ถ้าถ้าเป็นเค้กนะคะถ้าเป็นเค้กคุกกี้บราวนี่นะ อบยี่สิบนาทีแต่ถ้าเป็นแครกเกอร์อบแค่สิบนาทีพอนะคะ สิบถึงสิบสองนาทีนะคะอ่ะไปกันจ้ะแบบนี้นะคะนี่นะไฟร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ แล้วก็ ไฟบนล่างนะคะ warm ไปก่อนสิบนาที อันนี้เราก็เตรียมพิมพ์นะคะ ก็แม่มีน้ำมันพืชเนาะแม่ไม่มีเนยแม่ก็ใช้น้ำมันถูถูถูอ่ะลูกอยากทำอ่ะถู แม่ใช้ถาดอันนี้ถาดจะทำแครกเกอร์นะคะที่เป็นแผ่นๆเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นเค้กคุกกี้บราวนี่เนาะแม่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรก็ตามนั้น
อ๋อแม่ รู้แล้ว
อ่ะทาไป
ที่เขาอะไรสักอย่าง
อืมนี่ทาน้ำมันใช่ไหม
ทา ไม่เขาทาไออะไรสักอย่างอะ
เร็วๆอ่ะทาเร็วๆทาเร็วๆลูกชายอยากทำนะคะ
ทำกับ ทำกับ
แต่มือเธอช้าเธอติดคุยมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องไอ้ทำโดนัทให้หนูอีกระหว่างนี้น้องพ่อน้องไปเดินเล่นนะคะแม่ต้องรีบ คือใครเห็นว่าทำคลิปได้นะไม่ใช่ว่ามีเวลานะคะ ต้องใช้วิชามารมากมายแบบ ต้องแบบหลบหลีกมากบางทีนะทำโดนัทอะจนแบบ หมักไว้สองสามชั่วโมงเพราะกว่าจะกกตัวเล็กหลับมั่งกว่า อะไรสารพัดสารเพเนาะตัวเล็กก็จะมาวุ่นวายตอนนี้ตัวเล็กไม่วุ่นวายก็เราก็รีบทำก่อนนะ
อยาก อุ้ย
ทาทาทาให้ทั่วนะคะ อ่ะอย่างส่วนผสมน้ำมันนะคะถ้าใครมีเนยก็ใช้เนยนะคะแต่แม่ไม่มีเนยแม่ก็ใช้น้ำมันเนาะแต่เนยมันจะอร่อยกว่าบอกได้เลย อ่าแล้วก็ทาให้ทั่วเรียบร้อย เดี๋ยว อ่าแล้วก็ เห็นนะแครกเกอร์เราก็จะ เอามาใส่อันนี้นะคะ เพราะความบางมันก็จะบางได้อยู่แล้ว มันก็หนาได้เยอะกว่านี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ
หนึ่งสองสาม
แม่จะค่อยๆเท
หนึ่งสองสาม
เทแล้วก็เกลี่ยมา เทมานิดนึง อ่า ไม่ต้องเยอะมาก
ว้าว
เยอะไหม <laughs> มือเดียวอีกมือนึงก็ถ่ายกล้องเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วย
อ่า หนู หนูถืออย่างนี้เนาะ ที่ได้สูตรนี้มาไม่ใช่ว่า เอ้ย เก่งหรือเซียนนะ ความบังเอิญค่ะ เรื่องเรื่องแม่จะทำคุกกี้บราวนี่ใช่ไหม แต่กลายเป็น ออก <laughs> อบเสร็จปั๊บ อ้าว เป็นแครกเกอร์เฉยเลย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเมนูอะไรใช่ไหม
แคคเกอร์คืออะไร
มันคือ เอ่อ คล้ายๆคุกกี้แต่มันบางๆอะลูก เป็นแผ่นๆบางๆใช่ไหม
อ๋อ
เออ ก็ได้เมนู
หนูเรียกว่าแฮกเกอร์
แครกเกอร์ ได้ ได้อันนี้มาเฉยเลย เพราะว่ามัน ไม่รู้มันผิดสูตรตรงไหน หรือมันไม่ขึ้นฟูหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่ใช่ว่าทำอันนี้ดันขึ้นฟูนะ อ่ะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไป เนาะ เดี๋ยวตรงไหนมัน มันน้อยก็ค่อยมาเท เนี่ยมันเป็นความที่มันเป็นไอ้เนี่ยน้ำมันอ่ะ มันก็จะเกลี่ยยากนิดนึงเนาะ เห็นไหม นอกจากว่าเรากระแทกเอา เออ กระแทกแล้วปล่อย
ว้าว
แล้วปล่อยให้มันไหล
ดังมาก
ง่ายกว่า <laughs> ไม่ต้องตามเดี๋ยวอยู่เฉย กล้องอยู่เฉย โอเค ลูกอยากช่วยค่ะ เห็นไหม มันก็จะได้ความบางของมันพอแล้ว
ช่วยถ่ายช่วย
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็จะไหลไปของมันเองเนาะ เนี่ย บางแค่นี้พอนะคะ เราก็จะอบแครกเกอร์นะคะ เอ่อ สิบนาทีก่อนนะคะ เอ่อ ไฟเท่ากันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ ไฟบนล่าง สิบนาทีนะคะ อันนั้นเสร็จแล้วนะคะ เราออกไปแล้ว เราก็จะเอาอันนี้ ใส่เข้าไปนะ อุ๊ย ร้อนเลยนะคะ <laughs> อ่ะ โอเค ยี่สิบนาทีนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมไฟบนล่าง แล้วก็ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ส่วนอันนี้แครกเกอร์นะคะ ออกมาแล้วเนาะ ตอนแรกเนี่ยที่ออกมาเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแม่กดให้ดูเนาะ มันจะยังนิ่มอยู่นะคะ เรารีบเอามีดอะตัดตั้งแต่ตอนนี้เลยอะตัดให้มันเป็นแบบ สวยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ให้เย็นนะคะ มันก็จะกรอบพอดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวตัดกัน อ่ะตัดกันเนาะ แม่ก็มือเดียวถ่าย อ่ะตัดครึ่งไปก่อน เนี่ยเห็นไหม มันก็เริ่มเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวมันจะแข็งเนาะ มันจะตัดไม่ได้ ตัดลำบากเนี่ย มันจะมี ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบใช่ไหม เนี่ย ตรงริมริมเนี่ย มันมีความแข็งแล้ว อ่ะ ตัด อันนี้เป็นสามแล้วกัน ถ้าช้านะ มันจะแบบ <laughs> ดูสิ อ่ะ เออ อ่ะ คุณแม่เนาะ ถาดก็ร้อนด้วย อ่ะ อ่ะ ตัดไปก่อน อย่างน้อยมีรอยตัดแล้วก็ยังดีเนี่ย มันไหมขอบขอบเนี่ยมันกรอบแล้ว เริ่มแข็งแล้วไม่เป็นไร อย่างน้อยตรงอื่น เอาไว้ก่อน มันจะได้สวยงามนะคะ อ่า เออ ไม่ได้มองในมือถือเลยเนาะ เป็นยังไง เดี๋ยวมือจะโดนร้อนซะอีก รีบทำด้วยตัวเล็กมาเร่งแล้วนะคะ อ่า ตัดสวยงามแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ แล้วค่อยแซะออกเนาะ เค้กคุกกี้บราวนี่เราออกมาแล้ว เนื้อตอนที่อบมาใหม่ๆเนี่ย อันนี้แม่ อบยี่สิบแล้วมันยังยังนุ่มอยู่เนาะ น้ำยังไม่ค่อยแตก ก็เลยอบอีกห้านาทีนะคะ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะเริ่มเนี่ย มีความนุ่มๆ มันดูตอนนี้มันนุ่มนะคะ แต่พอมันแห้งมันจะแข็งเนาะ ข้างในมันจะนุ่มมาก เราก็ต้องรีบ พอออกจากเตามาแล้วก็จะรีบเอามีดตัดตัดตัดนะคะ แล้วก็ปล่อย ปล่อยให้มันเย็นเลยนะคะ แล้วก็ ค่อยมาแซะออกจากพิมพ์เนาะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อเค้ก หนึบๆ ไหม นุ่มๆ หนึบๆ นี่ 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 เห็นไหม นุ่มๆ หนึบๆ แต่ข้างนอกก็จะเป็นแบบกรอบๆ ไปลองทำกันดูนะคะ แต่วันก่อนทำเนาะ หน้ามันแตกแบบ กรอบมากแล้วข้างในมันเป็นฉ่ำแบบเนื้อทรายอ่ะ อืม ดู พอจะมาทำเป็นเค้กใช่ไหม <laughs> หลายคนอาจจะ เอ๊ะ นี่มันหินงอกหินย้อยหรือเปล่า แข็ <laughs> งอะไรเบอร์นั้น กรอบไง คือกรอบไง แต่ข้างในเดี๋ยวดูข้างใน แซะมาปุ๊บ ข้างในนุ่มฉ่ำจ้า ฉ่ำจ้า ต้องทำหนาๆถึงจะเป็นคุกกี้หนึบๆฉ่ำๆเนาะ เออ ทำบางๆเป็นไอ้นั่นเลยอะไรนะ กรอบๆคล้ายๆ จะบอกว่าทองม้วน ขนมผิงประมาณนั้น เหมือนขนมผิง ขนมผิงช็อกโกแลต แล้วไอ้นี้ล่ะ ชิมดิ นี่ มันไม่ซูม นี่ ฉ่ำๆ อืม หนึบๆ ลองชิมดิ อืม อร่อย หนึบๆ ใช่เลย ต้องหนาถึงจะเป็นคุกกี้ <laughs> โถ่เอ้ย พาทำเป็นเค้กเป็นคุกกี้ แต่มึงเนี้ย เดี๋ยวตัดเป็นคุกกี้แล้วกัน ดู ข้างนอก ข้างนอกกรอบ <laughs> ข้างนอกกรอบ ข้างในฉ่ำ หนึบๆ อร่อยเลย อ่ะ ตัดเอาเนาะ ใช้ตัดเอาแล้วกัน ไม่รู้อะ <laughs> ทำเหมือนกันอะแต่ทำไมอบออกมาไม่ไม่ได้เหมือนกันก็ไม่รู้เนาะ ได้แบบไหนก็อร่อยอะ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สูตรนี้ไม่ค่อยหวานมากนะคะ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย